ครับสวัสดีครับลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมาดูนะครับการลงสินค้านะครับของ ร้านปราบขยะพิมายนะครับโน้ตหนึ่งนะครับจะมี สินค้าอะไรบ้างนะครับที่มาลงตอนนี้ผมกำลังลง พลาสติกใสนะครับใส ไม่ได้แกะนะครับตัวนี้ส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะใส่ ดางเขียวมาใส่ถุงมานะครับเราก็จะคัดนะครับเทใส่สุ่มแล้วก็จะคัด พลาสติกรวมนะครับลูกน้องก็อันนี้จะเป็นเหล็กนะครับ เหล็กส่วนใหญ่ก็ใส่ตะกร้ามาบ้างใส่ถุงมาบ้างนะครับ อันนี้ผมกำลังคัดพลาสติกใสนะครับ ครับพลาสติกใสนะครับเราก็จะใส่สุ่มนะครับ ก็จะมีการคัดนะครับบางทีลูกค้าก็ ไม่ได้คัดมาสะอาดเท่าไหร่นะครับมันจะมีพลาสติกรวมปนมานะครับ ก็เราก็ต้องคัดออกนะครับเพื่อให้ง่ายต่อการบดนะครับสำหรับ โรงงานปลายทางครับที่เราจะส่งแล้วก็สินค้ามันก็จะสะอาดนะครับส่วนใหญ่ก็ที่ปนก็จะมีพลาสติกรวมนะครับแล้วก็เศษพลาสติกที่ไม่สามารถขายได้นะครับเราก็จะใช้สุ่มในการ เป็นการคัดแยกนะครับตอนนี้ก็เป็นการยกขึ้นชั่งน้ำหนักนะครับ แล้วก็ เวลาชั่งเราก็ต้องหักสุ่มออกด้วยนะครับเพื่อให้ เป็นน้ำหนักสินค้าจริงๆนะครับของลูกค้านะครับพลาสติกใสนะครับ ตอนนี้เราก็ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับตัวนี้พลาสติกใสส่วนใหญ่มันก็จะเยอะที่สุดนะครับในจำนวนของพลาสติกในปัจจุบันนะครับ เพราะว่าน้ำดื่มปัจจุบันก็ส่วนใหญ่ใช้พลาสติกใสนะครับหรือว่าเขาเรียกว่า PET นะครับ PET นะครับอันนี้ผมก็จะกำลังคัดนะครับ ไอตัว พลาสติกรวมออกนะครับแล้วก็มีการเทน้ำออกด้วยนะครับเราก็จะเก็บให้ลูกค้าให้หมดนะครับอันนี้ ส่วนลูกน้องก็เอาตะกร้าที่ใส่เหล็กมาหักออกนะครับ คนที่ทำอาชีพรับซื้อของเก่านะครับก็ส่วนใหญ่ก็ต้องได้ทำอย่างนี้นะครับถึงแม้จะมีลูกน้องแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ลูกน้องไม่ว่างเราก็รีบออกมาจัดการให้ลูกค้านะครับ ตัวต่อมาตอนนี้ผมกำลังชั่งพลาสติกรวมนะครับเราก็ใส่ สุ่มเหมือนเดิมแล้วก็หักสุ่มออกนะครับ ผมก็จะทำงานอย่างนี้แต่ว่าไม่ได้ทำเป็นหลักนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ก็อาศัยลูกน้องแล้วนะครับเพราะว่าลูกน้องช่วงนี้ก็มี 4-5 คนเราก็ เบาแรงเราอะนะครับตัวนี้ก็น่าจะเป็นแก้วนะครับ เป็นเศษแก้วเนาะเราก็ ชั่งแล้วก็แยกแก้วนะครับตัวนี้ เป็นอะไรเอ่ย อันนี้น่าจะเป็น แก้วเช่นกันนะครับครับส่วน ตัวนี้ก็จะเป็นอลูมิเนียมกระป๋องนะครับที่ลูกน้องเอาขึ้นมาครับผมตัวนี้ก็จะเป็นกระดาษเศษนะครับเห็นไหมครับ หนึ่งรถมันก็จะปนมาหลายชนิดนะครับแต่ ลูกค้าก็มีความกรุณาที่คัดแยกมาให้เรา โดยดีนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเหล็กบางนะครับ ตัวต่อมาที่ลูกน้องกำลังลงก็คือ อันนี้ก็จะเป็นลังลีโอนะครับลูกค้าก็จะใส่มาแล้วก็คัดแยกมาให้เรา มันก็จะง่าย สำหรับการ จัดเรียงนะครับแล้วก็แยกประเภทสินค้านะครับแล้วก็กำลังจัดเรียงลงนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็ ลูกค้าทั่วไปลูกค้าที่ส่งประจำก็จะคัดแยกมาถูกต้องนะครับตามประเภท เราก็ดูคัด แต่ละลังเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ สุ่มส่วนใหญ่นะครับสักลังสองลังแล้วก็ เราก็รับได้หมดนะครับอันนี้ก็ จะเป็นลังลีโอทั้งหมดนะครับขวดหนึ่งอย่างที่บอกไปว่า1ลังต้องเป็นขวดลีโอทั้งหมดนะครับ จะปนเป็นเหล้าขาวหรือว่าเป็นปนอย่างอื่น ไม่ได้นะครับเราไม่ได้รับซื้อปนนะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นลังช้างเขียวลังช้างเขียวก็จะ เป็นช้างเขียวทั้งหมดนะครับเราจะไม่ได้รับซื้อปนนะครับ ปนไฮเนเก้นปนอะไรก็ไม่ได้นะครับจะเป็นช้างเขียวทั้งหมดนะครับมันก็จะง่ายสำหรับ ส่งกลับโรงงานนะครับ ตัวสุดท้ายก็น่าจะเป็นสังกะสีนะครับตัวนี้ครับผมสังกะสีปัจจุบันก็น่าจะอยู่ประมาณ 5-6 บาทนะครับ เราก็คัดแยกนะครับให้แยกออกจากบางทีมันก็เป็นเหล็กบางปนมานะพวกสันไทยอะไรพวกนี้แต่เราก็ให้มันเป็นสังกะสีได้นะครับถ้ามันมีนิดเดียวนะครับแล้วก็สลัดเอาเศษดินเศษอะไรนะครับก่อนที่จะมาขายเรา ครับผม ในหนึ่งรถก็ลูกค้าก็จัดเรียง มาได้สวยนะครับ เจ้านี้รู้สึกว่า จะ มืออาชีพนิดหนึ่งนะครับสำหรับลูกค้า น่าจะเป็นรถเล่นะครับก็จัดเรียงมาเหมาะสมนะครับ ปลอดภัยในการขนส่ง มานะครับครับผมตัวนี้ก็เป็นสังกะสีนะครับใกล้จะ หมดแล้วนะครับ สำหรับการคัดแยกนะครับก็สามารถดูได้ ในคลิปต่อๆไปนะครับผมก็ได้ทำไว้นะครับว่าสังกะสีการคัดแยกยังไงนะครับเหล็กอะไรพวกนี้ ผมก็ได้ อธิบายในคลิป ก่อนหน้านี้บ้างแล้วนะครับก็ หรือว่าท่านใด ไม่เข้าใจก็สามารถติดตามในเพจปราบขยะพิมายหรือว่าโทรสอบถาม มาโดยตรงที่ผมนะครับ ตามเบอร์ที่มีนะครับแล้วก็ มาเบอร์ที่เสมียนหรือว่า ฝ่ายขายก็ได้นะครับก็โทรสอบถามเข้ามาครับเรายินดี ถึงแม้จะอยู่ต่างจังหวัดเราก็ยินดีให้คำปรึกษาแล้วก็ให้คำแนะนำ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากครับผม